รักแค่ไหนก็ต้องปล่อย เป้ ไฮร็อกพ่ายโควิดขนข้าวของขาย แห่ให้กำลังใจ ร็อกชื่อดังเป้ ไฮร็อก โพสต์ข้าวของรักทั้งหลาย ทั้งนาฬิกา แว่นตา ไมโครโฟน เป็นต้น พร้อมทั้งข้อความระบุว่า โควิดมาต้องปล่อย คืนนี้ ของสะสมของคุณสุรัช ทับวัง ประมูลขายแจก1 ทุ่ม เจอกันสดๆครับ ฝากเพื่อนๆแชร์ด้วยนะครับ ต้องรอด ก่อนจะไลฟ์สดกว่า 1 ชั่วโมง ประมูลขายของรักที่เจอพิษโควิด จนเจ้าตัวต้องยอมปล่อย เช่น ขายนาฬิกา G-SHOCK ของแท้ที่เจ้าตัวบอกว่าชอบมาก ตั้งราคาขาย 1,400 บาท โดยมีแฟนคลับเข้ามาร่วมประมูลกันหลายคน จนมีหญิงสาวคนหนึ่งได้ไปในราคา 3,150 บาทเป็นต้น ท่ามกลางแฟนคลับเข้ามาให้กำลังใจเป็นจำนวนมาก ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสด